ครับในส่วนประวัติความเป็นมาของทางร้านรสดีเด็ดเนี่ยนะครับร้านรสดีเด็ดเนี่ยก่อตั้งมาตอนนี้ผมว่าก็น่าจะประมาณสักรวมๆห้าสิบปีได้แล้วนะครับผู้ก่อตั้งรสดีเด็ดครั้งแรกเนี่ยก็คือคุณพ่อผมนั่นเองก็คือคุณเล็กนะครับหรือเรียกนายเล็กภัทรพุทธากรนะครับเออคุณพ่อเนี่ยแต่เดิมเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเป็นทหารนะครับเป็นทหารรบเกาหลีนะครับด้วยความที่ท่านเนี่ยเป็นคนชอบทาน ชอบทานนะครับก็ได้ไปชิมของร้านนู้นร้านนี้ร้านนี้แล้วพอไปชิมเนี่ยก็ชอบมาแกะมาแกะสูตรแกะอะไรเป็นของตัวเองโดยด้วยความที่เขาเป็นคนที่ว่าชอบทำอาหารแล้วก็มีพรสวรรค์ติดตัวมาค่อนข้างมากนะครับ คุณพ่อก็เลยเริ่มเริ่มก่อตั้งรสเด็ดเนี่ยเมื่อประมาณสักห้าสิบปีที่แล้วแล้วนะครับรสดีเด็ดสาขาแรกเนี่ยเปิดที่ ท่าพระจันทร์นะครับติดหลังใกล้ๆกับธรรมศาสตร์นะครับท่าพระจันทร์คนผู้ใหญ่สมัยนั้นก่อนจะทราบกันดีนะครับแล้วเปิดที่ท่าพระจันทร์สักระยะหนึ่งประมาณสัก สามสี่ เดือนเนี่ยแล้วก็ร้านนั้นก็ได้ปิดตัวไปนะครับพอปิดตัวไปทีนี้คุณพ่อเนี่ยก็ย้ายจากที่ท่าพระจันทร์เนี่ยมาเปิดที่สะพานควายนะครับตอนนั้นก็เริ่มขายดีแล้ว ตอนนั้นคุณพ่อก็เริ่มเจอคุณแม่ <laughs> นะครับก็เริ่มเจอคุณแม่ก็มีผมผมตามมาทีหลังนี่แหละครับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เริ่มบุกเบิกกันมาทำตั้งแต่ร้านตรงสาขาตรงสะพานควายนั่นแหละคือคุณแม่ผมก็คือชื่อคุณคุณเพนใจนะครับใจทานใจทานสมชื่อเลยใจดีมากแม่ผมนะครับก็คือเริ่มทำกันมาที่ร้านรสเด็ดนะครับจนไปถึงสาขาสะพานควายปุ๊บจากสะพานควายเนี่ยคุณพ่อก็เล็งว่าตรงที่สยามสแควร์ตอนนั้นเนี่ยเป็นย่านแฟชั่นที่ฮิตเลยทีเดียวนะครับสมัยเมื่อก่อนสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย คุณพ่อก็เลยย้ายมาเปิดเพิ่มอีกร้านหนึ่งที่ตรงสยามสยามสแควร์ใต้โรงหนังลีโดนะครับตอนนั้นตอนนั้นมีหนังเดอะบ้องมีอะไรโอ้ตอนนั้นสาขาที่นู่นขายดีมากนะครับที่สาขาตรงสยามสแควร์ใต้โรงหนังลีโดนะครับ ก็เลยพอจากที่ลีโดเนี่ยก็มาเปิดอีกที่หนึ่งก็คงตรงที่สีลมนะครับที่สีลมถนนสีลมนะครับเป็นสองคูหาตรงนั้นเนี่ยผมจะมาเกิดตอนสมัยสีลมนั่นแหละนะครับก็อยู่ที่สีลมมาพอจากสีลมเสร็จปุ๊บก็มาเปิดที่ราชประสงค์ นะครับราชประสงค์ตรงข้ามไดมารูก็เป็นแหล่งแฟชั่นเหมือนกันที่นั่นก็ขายดีมากสมัยนั้นเนี่ยคุณพ่อเล่าให้ฟังนะครับว่า สมัยนั้นเนี่ยไม่มีแมคโดนัลล์ไม่มี ดันกินโดนัทไม่มีร้านนัดเลยวัยรุ่นสมัยนั้นจีบกันนี่มานั่งจีบกันที่ร้านรสดีเด็ดนะครับเพราะว่ามันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชั้นสองเป็นห้องแอร์คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังบอกเนี่ยเขามานั่งจีบกันเป็นวันๆเลยจีบเสร็จก็ข้ามไปซื้อของที่ฝั่งไทยมารูต่อนะครับพอจากที่สาขาไทยมารูเนี่ยนะครับตรงราชประสงค์ตรงนั้นก็ปิดไปนะครับก็เดินจนอย่างที่ทราบทุกวันนี้มันก็เป็น World Trade Center นะครับปิดไปแล้วก็มาเปิดเพิ่มอีกทีหนึ่งตรงที่ปิ่นเกล้านะครับซึ่งปัจจุบันนี้ปิ่นเกล้าก็ยังอยู่นะครับคุณแม่ผมก็อยู่ที่นู่นที่สาขาปิ่นเกล้าแล้วผมก็ได้แยกตัวออกมามาเปิดที่สาขาตรงพระรามสี่นะครับตรงพระรามสี่ปากซอยจุฬาซอยเก้าซอยห้าเนี่ยนะครับแล้วก็มาเปิดที่สาขาประตูน้ำเนี่ยครับผมก็คือความเป็นมาของรสดีเด็ด รสดีเด็ดนะครับสาขาประตูน้ำนะครับแล้วก็สาขาสามย่านเนี่ยคือจุดแตกต่างจากร้านรสดีเด็ดทั่วๆไปของแต่ละที่เนี่ยครับเราคือว่าเราจะพิถีพิถันในการทำน้ำซุปนะครับโดยความน้ำซุปเนี่ยเราจะใช้วิธีในการต้มเนี่ยเราใช้เวลาในการต้มเคี่ยวเนี่ยระยะยาวนะครับแล้วก็ใช้กระดูกใช้อะไรเนี่ยในการต้มน้ำสต๊อกเนี่ยค่อนข้างแบบมหาศาลเลยนะครับเพื่อที่ให้ได้น้ำซุปเนี่ยที่กลมกล่อมนะครับด้วยความเข้มข้นของความว่าเป็นวัวเต็มที่เนี่ยนะครับ สองในการเทคนิคในการที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำปลา น้ำปลาถึงจะเป็นตัวหนึ่งเหตุผลสำคัญเลยเพราะว่าน้ำปลาของที่ร้านเนี่ยเราจะใช้วิธีในการหมักบ่มพิเศษนะครับเป็นจะเรียกว่าเป็นน้ำปลาที่ว่าคัดพิเศษขึ้นมาเลยก็ได้นะครับเพื่อเพื่อที่ให้ได้ความหอมของในตัวน้ำซุปเนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็บวกกับเครื่องเทศหลายๆอีกมากมายเลยในในตัวน้ำซุปเนี่ยนะครับ ส่วนในทางด้านตัวตัวเนื้อนะครับหรือตัวหมูก็ตามนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างที่เป็นหมูก่อนหมูที่ร้านใช้เนี่ยเราก็ใช้เป็นเกรดหมูชั้นดีนะครับหมูในส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยจะเป็นหมูโคโรบุตะอย่างที่ที่ตอนนี้ในในเมืองไทยเราที่พวกเราทุกคนเนี่ยนิยมกันมากนะครับเพราะว่าหมูสายพันธุ์นี้เนี่ยมันจะให้ความหวานความหอมความฉ่ำในตัวรสชาติของตัวหมูเนี่ยได้มากกว่าหมูธรรมดาทั่วๆไปนะครับทางร้านเลยเลือกใช้แต่ว่าวัตถุดิบที่มาจากจะเป็นหมูโคโรบุตะเป็นหลักนะครับส่วนในทางเนื้อวัวแน่นอนครับรสดีเด็ดเนี่ยเราดังในด้านเนื้อวัวมานานนะครับจนมาถึงผมเนี่ยนพรสดีเด็ดหรือรสดีเด็ด by นพทุกวันนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการต่อยอดและพัฒนาเพราะอะไรผมได้เล็งเห็นว่าวิทยาศาสตร์ทางการเกษตรในการเลี้ยงวัวทุกวันนี้เนี่ยของเมืองไทยเนี่ยเราพัฒนาไปไกลมากนะครับก็คือเราจะมีการคัดสรรเนื้อวัวคุณภาพดีเนี่ยให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการทานของหรือทานเนื้อวัวที่เป็นคุณภาพสูงๆคุณภาพแบบว่าขีดสุดๆของเมืองไทยเลยหรือว่าเป็นแบบ prime grade เนื้อระดับ top ๆของเมืองไทยเนี่ยจะมีให้เลือกเยอะในนะครับอยู่ที่รสดีเด็ดสาขาสามย่านนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเนื้อต่างๆที่เราใช้นะครับก็คือตัวเนื้อวัวที่ร้านทั่วๆไปในการที่ลูกค้ามาทานเนี่ยนะครับก็คือเป็นลูกชิ้นก็ดีเป็นเนื้อสดก็ดีที่ร้านเนี่ยจะเป็นวัวบรามันนะครับที่ว่าทั่วไปแต่ว่าวัวบรามันที่ร้านเราก็ใช้เนี่ยเป็นเป็นฮาลาลนะครับเป็นฮาลาลเนื้อที่ร้านเนี่ยจะเป็นค่อนข้างเป็นฮาลาลเลย แล้วก็ในการทำตัวหรือจะว่าจะเป็นตัวเนื้อเปื่อยก็ตามเนี่ยเราจะใช้วิธีใช้แบบว่าเป็นแบบเทคนิคเลยคือแบบหม้อแรงดันแบบใบหนึ่งมหาศาลมากนะครับก็คือในการต้มเพื่อที่ว่าเราใช้อุณหภูมิที่สูงที่สุดในเวลาที่สั้นที่สุดนะครับเพื่อให้ยังคงคุณภาพของความและเป็นรสชาติความหอมความหวานที่มันอยู่ในตัวเนื้อเนี่ยก็ยังคงเก็บรักษาไว้ได้มากนะครับในตัวเนื้อเปื่อย ทีนี้มาถึงไฮไลท์เลยนะครับตัวเนื้อในที่ร้านเนี่ยอย่างรสดีเด็ดทุกวันนี้ที่สาขาสามย่านเนี่ยครับตัวเนื้อพวกนี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงมากนะครับอย่างที่เรียนเกริ่นไปขั้นต้นเลยว่าวิทยาศาสตร์ในการเกษตรของบ้านเราทุกวันนี้เนี่ยพัฒนาไปไกลมากนะครับแล้วก็เลยมีตัวเนื้อดีๆที่ร้านใช้ทางร้านที่เราใช้เนี่ยใช้เลือกอยู่เป็นสองสายพันธุ์เป็นหลักนะครับที่เป็นวัวไทยนะครับก็คือหนึ่งสายพันธุ์ก็คือวัวชาโลเล่นะครับชาโลเล่เนี่ยเป็นวัวลูกครึ่งนะครับเป็นวัวลูกครึ่งที่ว่าทางเมืองไทยเนี่ย เอ่อที่เขาขุนวัวกันดีๆอยู่มีหลายๆฟาร์มที่ดังๆเลยที่ร้านเนี่ยจะนิยมที่เลือกใช้นะครับก็คือของเครือข่ายโคเนื้อกำแพงแสนนะครับก็จะมีของทางโปนยางคำ ทางเนื้อพวกนี้เนี่ย ต้องเรียนให้ทราบก่อน แต่ละที่เลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับแต่ทางร้านที่ร้านเสร็จเราจะเลือกเฉพาะฟาร์มที่ของอาจารย์ที่ว่าเกษตรกรหรือว่าที่เลี้ยงกันได้ว่าขุนในเกรดที่สุดๆจริงๆในเมืองไทยเนี่ยเรานับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่หรือห้าดาวนะครับที่ร้านเราใช้ส่วนใหญ่จะเป็นเกรดที่ห้าดาวนะครับก็คืออย่างไขมันแทรกที่อยู่แต่ข้างหน้าเนี่ยนะครับในเมืองไทยเราจะคนไทยเขานิยมในการในการทานเนี่ยก็อยู่ที่ว่าระดับไขมันแทรกซึ่งซึ่งระดับไขมันแทรกในตัวเนื้อเนี่ยก็จะเลี้ยงยากนะครับเลี้ยงยากระยะขุนก็จะนาน นะครับหรือว่าทำให้ให้ออกเป็นเนื้อพวกนี้เนี่ยคือจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะเป็นคุณภาพสูงมากๆนะครับ ไอ้วัวชาโลเล่เนี่ยของทางกำแพงแสนเนี่ยนะครับก็คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับวัวชาโลเล่เนี่ยเป็นวัวลูกครึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับก็โดยการปรับปรุงสายพันธุ์จนที่ว่าเลือด ในของวัวแต่ละอย่างเนี่ยมันเหมาะสมกับสภาวะความเป็นอยู่ของในเมืองไทยบวกกับวิธีในการเลี้ยงการเอาใจใส่นะครับการดูแลของเกษตรกรเมืองไทยอย่างที่บอกไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาเลี้ยงได้ดีมากจริงๆซึ่งว่าโดยทำให้คุณภาพระดับไขมันแทรกของวัวของเนื้อแต่ละตัวเนี่ยมันขึ้นมาระดับขีดสุดจนที่ว่าสุดจนเทียบเท่ากับว่าเนื้อของทางญี่ปุ่นหรือทางโซนออสเตรเลียก็ดีไม่แพ้เขาเลยนะครับก็เลยจะมีเนื้อตัวนี้ที่ร้านทานขอยกตัวอย่างนะครับก็คืออย่างเป็นพวกเนื้อเซอร์ลอย นะครับเนื้อเซอร์ลอยเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสันสะโพกนะครับเนื้อสันไหล่ก็จะเป็นสันบริเวณหัวไหล่ของวัวนะครับอันนี้เนื้อปลาหงตัวนี้ตัวฮิตเลยนะครับเป็นเนื้อตรง ชื่อมันอาจจะฟังแปลกนะครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นวัวฝรั่งเศสนะครับเขาก็เรียกตามชื่อของมันตาม cutting นะครับก็คือเรียกว่าเนื้อปลาละหงนะครับ เนื้อใต้ซี่โครงตัวนี้เป็นเนื้อติดซี่โครงนะครับตัวซี่โครงจะมีแผ่นน้อยๆเล็ก ๆ อยู่ตรงข้างล่างนี่แหละทำให้เนื้อตัวเป็นตัวส่วนนี้หาค่อนข้างยากนะครับ และมันมีพอเนื้อมันติดกระดูกเนี่ยมันจะมีความหอมมากกว่าเนื้อทั่วๆไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่แนะนำอีกตัวนึงก็คือ ribeye หรือสันแหลมนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวที่ฮิตมากนะครับ สันแหลมตัวนี้เนี่ย มันจะมีความแบบว่าหอมและความมันในตัวเนื้อนี่ค่อนข้างมากนะครับ นี่อีกหนึ่งไฮไลท์เมนูใหม่ที่จะออกมาขายในที่ร้านเราเร็วๆนี้เลยครับ นี่คือผมเห็นที่แรกผมตกใจนะครับ ตกใจว่าเมืองไทยเนี่ยทำไมเลี้ยงได้ดีขนาดนี้ ซึ่งนี่อันนี้คือเป็นวัววากิวนะครับ วากิวเนี่ยก็คือเลี้ยงในบ้านเราเลยนะครับจนระดับไขมันแทรกในนี้เท่ากับเนื้อประมาณ เอ สี่ ถึง เอ ห้า เลยนะครับแล้วรสชาติความหอมมันเข้าปากที่ละลายเนี่ยตัวนี้จะทำได้ดีทีเดียวนะครับฉะนั้นเรื่องเนื้อต่างๆในร้านเนี่ย นะครับเราใส่ใจเราพิถีพิถันในการดูแลคุณภาพและวัตถุดิบทุกอย่างมากมายนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งอย่าง ที่รสดีเด็ดสามย่านนะครับ ก็คือบริเวณชั้นสองนะครับ เราก็จะมีในโซนปิ้งย่างด้วยนะครับ ปิ้งย่างทีนี้เนี่ยเราก็จะมีเป็นปิ้งย่างเป็นบุฟเฟ่นะครับ ทั้งบุฟเฟ่แล้วก็ à la carte ในส่วนของบุฟเฟ่นะครับ ก็คือเราจะมีทั้งเนื้อบริการทั้งเนื้อและบริการทั้งหมูนะครับ ในส่วนตัวที่ว่าเป็นเนื้อเนี่ยเราจะคิดอยู่ที่หัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ในส่วนเป็นหมูตอนนี้อยู่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของโซนบุฟเฟ่นะครับข้างบนที่ว่ารสรสชาติเนี่ยชื่อว่า การันตีเลยนะครับ เพราะว่าเชฟที่ที่มาทำที่ร้านเนี่ยนะครับ คือว่าทางผมเนี่ยได้จับมือร่วมกับเชฟอมรนะครับ เชฟอมรหรือเรียกกันที่บ้านเรียกกันป๋ากุ้งป๋ากุ้งเนี่ยนะครับ เชฟอมรเนี่ยซึ่ง ท่านเป็นเชฟมากประสบการณ์เลย ท่านเนี่ย เป็นเชฟอยู่ที่ญี่ปุ่นมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีครับยี่สิบห้า ปีไม่ธรรมดานะครับ ท่านได้ตักตวงเก็บสะสมประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจากร้านนี้ซอสอร่อย ร้านนี้น้ำจิ้มอร่อย ร้านนี้หมักเนื้ออร่อย ร้านนี้สลัดอร่อย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้บวกผนวกรวมไว้อยู่ที่ป๋ากุ้ง นะครับ อยู่ที่เชฟอมรซึ่งบอกว่าขออนุญาตการันตีในคุณภาพเลย ประสบการณ์ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย แล้วร้านปิ้งย่างรสดีเด็ดเนี่ยจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ในส่วนของร้านที่ประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำเนี่ยก็เป็นร้านน้องใหม่ตอนนี้ของรสดีเด็ดเราเนี่ยนะครับ ร้านประตูน้ำเนี่ยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มีก๋วยเตี๋ยวหมูบริการท่านข้าวราดหน้าไก่ข้าวสตูเหมือนรสดีเด็ดที่มีทุกๆร้านทั่วๆไปแล้วก็เนื้อโคขุนทั้งหลายเนี่ยที่นั่นก็จะมีบริการอยู่แน่นอนนะครับ แต่ที่นู่นจะมีเมนูใหม่นะครับ ก็เป็นการแตกลายของผมอีกหนึ่งเชนที่ว่าเราทำในตัวก๋วยเตี๋ยวนะครับทำในตัว ปิ้งย่าง ทีนี้กลับมาเป็นรสดีเด็ดนะครับที่นู่นก็จะใช้ชื่อว่ารสดีเด็ดซีฟู้ดนะครับที่ตรงรสดีเด็ดสาขาประตูน้ำเนี่ยที่เป็นรสดีเด็ดซีฟู้ดเนี่ยก็จะบริการท่านด้วยอาหารหลากหลายเลยครับผมทีนี้ก็จะเป็น เป็นอาหารเป็นพวกซีฟู้ดพวกปิ้งย่างนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นปูม้าเป็นปูม้าสดปูทะเลปลาเก๋าปลากระพงเนี่ยที่นู่นเนี่ยจะมีของสดคือเราใช้เป็นของที่ว่าเป็นเป็นของสดมากๆคือเป็นปลาแบบว่ายน้ำเลยนะครับ และไฮไลท์ที่นู่นเนี่ยที่ผมคิดว่าด้วยน่าจะเป็นอะไรที่ว่าแปลกใหม่สำหรับคนไทยตอนนี้นะครับที่มานั่งทานก็คือเราจะทำเป็น ปิ้งย่างเป็นพวกหอยครับเป็นพวกหอยที่ร้านเนี่ยตอนนี้จะเน้นที่ประตูน้ำจะเน้นพวกหอยแล้วคือจะเป็นเตานะครับเป็นเตาเตาถ่านให้ลูกค้าเนี่ยย่างหอยทานเองเลยเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้รับ รสชาติความสดของอาหารเนี่ยโดยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็อีกมีอีกหลายเมนูที่จะไม่ควรจะพลาดไม่ว่าจะเป็น ส้มตำที่นู่นส้มตำที่ร้านที่ประตูน้ำเนี่ยอร่อยมากนะครับเดี๋ยวเรามีพ่อครัวที่ว่าเป็นฝีมือรสชาติค่อนข้างเด็ดขาดเลยทางอาหารอีสานก็ดีที่นู่นจะอร่อยมากนะครับแล้วก็ด้วยเมนูที่ไม่ควรจะพลาดอีกอันนึงก็คือพวกปูอบ วุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้นที่นี่ก็จะเป็นเมนูที่อร่อยมากเหมือนกันที่ที่สาขาที่ประตูน้ำนะครับ อย่างไรก็คือว่ารสดีเด็ดนะครับ by นพเนี่ย ก็ขอฝากไว้เป็นร้านที่ว่าให้อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับคือว่าผมทางเนื้อผมก็ได้ต่อยอดพัฒนาตรงเนื้อนี่ออกมาได้ไกลมากแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งอย่างทางร้านเราจะมีเป็นตัวที่ว่าเป็นหม้อไฟนะครับซึ่งเมนูหม้อไฟเนี่ย ก็เรา จะเป็นหม้อไฟนะครับหม้อไฟทีนี้ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถทานลวกทานเป็นไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเป็นเนื้อสดเนื้อเปื่อยตับน่องลายก็เหมือนเราทานทานใส่ทุกอย่างรวมไปในหม้อไฟนะครับแล้วก็ทานกับเนื้อโคขุนเนื้อสไลด์ดีๆพวกนี้ทีนี้ทางร้านเนี่ยเราก็จะบริการท่านด้วยเนื้อโคขุนทั้งหลายนะครับเป็นเนื้อสไลด์นะครับเนื้อเกรดคุณภาพดีระดับพรีเมียม แต่ทางร้านเนี่ยในการทานหม้อไฟที่ร้านเนี่ยเราจะมีวิธีแตกต่างไม่เหมือนกับที่อื่นก็คือเราจะมีวิธีในการลวกเนื้อเนี่ยที่ไม่เหมือนใครนะครับเราจะใช้วิธีในการเราเรียกว่าอาบน้ำเนื้อหรือวิธีการลวกเนื้อสามขั้นตอนนั่นเองนะครับ